ขอเช็คอินก่อน หมายคลองครับเนี่ยครับคลองมันเป็นคลองยาวๆเลยอะ แต่ตรงนี้มันเป็นปากคลองน้ำเขาปล่อยน้ำลงมามันเลยโล่งนะครับตรงนี้ ปลานะมีไหม กัดลูกอานในปากกันอยู่ โดน โอ้จะพออยู่แล้วนะ <laughs> จะพออยู่แล้วอ่ะโดนนะครับผมเฮ้ยสวยเลย ก็ นี่ไงหนึ่งแต้ม แม่แล้วถอดใจอยู่แล้วเห็นมันเงียบๆนะ เอาจนได้นะครับ งับหมายเพราะว่ามันตันหมดครับ ก็ยังแรกก็ยังงงอยู่ทำไมมันไม่มีปลาขึ้นมาเลยหรอ สภาพหมายมันก็น่าจะมีตัวนะ แต่ว่า ตีไปตีมานะครับก็ เอาจนได้นะครับเป็นเม่นแคระนะครับ ก็ตัวนี้จะส่งหรือไม่ส่งสายก็วัดติดหมดนะครับเม่นแคระนะครับ เวลา ปลากัดครับตัวเบ็ดจะสะบัดออกจาก body นะครับ ทำให้แบบติดปลา 100% เลย นี่ครับลองดูนะครับ ใช้งานง่ายนะครับตัวนี้ก็ มือใหม่หรือมือเก่าก็ วัดติดง่ายครับ ลองดูนะครับปากทนนะครับ ทนทุกอย่างตัวนี้ไม่ยางแคะครับของน้าบอลเอง ก็ซื้อเอาจนสำเร็จนะครับก็ตีอยู่ก็ไม่นานเท่าไหร่หรอกแต่ว่าผมจะถอดใจอยู่แล้ว มัน เห็นมันเงียบๆไง มันมากัดจนได้โอเคครับผมเม่นแคะนะครับ ของมันต้องมีครับผมสุดยอด น้ำแห้งขอดเลยเนาะ น้ำทำไมมันลงไวจัง กัด เรียบร้อยหนึ่งตัว ลองตีอีก วัดหลุดมาเลยนะตัวมันเล็กนะครับมันจะข้ามไปสปินอ่ะ หนึ่งตัวผ่านไป <laughs> อยู่ตรงนั้นก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราตีอีกแป๊บก่อนเผื่อมีอีกตัวหนึ่ง ปลามันน่าอยู่ในป่านะ แดดมันร้อนมากแต่ไม่รู้ว่าน้ำมันร้อนหรือเปล่า ถ้าน้ำมันร้อนปลามันก็ไม่ค่อยอยากออกมาแล้ว นู่นปลาเอาปลาหายไปไหนแล้ว กัดเป็นเม่นแคะ นี่ครับ วัดกระเด็นขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าตัวมันเล็ก เก็บไปก่อน กำลังห้าว เอา นะยังแรงดีจริงๆเลยเนี่ย นี่ครับเม่นแคะสีเขียวแล้วก็ลองตีหยอดดูนะครับนี่ครับ กระเด็นกระดอนเลย คือ แดดมันร้อนนะปลามันไม่ออกมาถ้าปลาออกมาก็น่าจะมีโดนอีกครับเพราะว่า มันเป็นช่องอยู่ช่องเดียวเลยอะ สายไม่ค่อยโตนะแค่นี้ ก็เก็บไปทำปลาเค็มนะ เม่นแคะนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวอ่อนนะครับก็ เป็นเหยื่อที่แบบยังไงอะ ทำให้ปลากัดง่ายตัวเนี้ยแล้วก็วัดปลาติดง่ายนะก็ลองดูนะครับ ไม่ผิดหวังครับตรงปากก็จะเหนียวนะครับเหนียวมาก โอเคครับผมรู้เรื่องก็ลองหยอดเล่นๆนะครับก็ได้ตัวนะครับ ไม่ควรพลาดครับถ้ามีช่อง สุดยอดครับผม